สวัสดีค่ะ มาเช็คดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเราได้เลยค่ะ ภาพรวมวันนี้เน้นเรื่องความรับผิดชอบและความมุ่งมั่น ทุกอย่างที่ลงมือทำมีโอกาสสำเร็จสูง โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความพยายามและความใส่ใจในรายละเอียด การงานและการเรียนเป็นวันที่การเจรจาและการประสานงานเป็นไปอย่างราบรื่น ธุรกิจออนไลน์โดดเด่นมาก อาจต้องทำงานหนัก แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าแน่นอนค่ะ การเงิน สถานการณ์โดยรวมคล่องตัวดี มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่หรือได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใหญ่ แต่ก็ต้องระวังรายจ่ายฉุกเฉินเกี่ยวกับสุขภาพไว้บ้างนะคะ ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์อบอุ่นมั่นคง แต่ต้องระวังเรื่องความขี้ระแวง ลองชวนกันไปทำบุญจะช่วยเสริมดวงค่ะ ส่วนคนโสด สถานการณ์ยังนิ่งๆ ต้องรีบตัดสินใจหากมีใครเข้ามาทำความรู้จัก ข้อแนะนำ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังอาการปวดเมื่อยจากความเครียดนะคะ สีมงคล ประจำวันนี้คือสีส้มและสีชมพูค่ะ